โดเรม่อนโดเรม่อน
อ่ะว่า
โดเรม่อนกินไหมโดเรม่อนมาแล้ววันนี้มาหน้าร้านโอ้โห ทำไมลูก
เดี๋ยวค่อยลง
มา
เดี๋ยวไปก่อน
อ่ายืนคนเดียวไปก่อนเลยไม่มีใครมา วันนี้มีงานวันเกิดด้วยเดี๋ยวนะบอกเวลา
ครับมาเริ่ม ครับดีๆเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนเปิดไลฟ์ก่อนนะ
ดี
สวัสดีครับผม
เอาแต่ ออกอาจจะเร็วดีครับดีๆม่อนเลย
อ่าวันนี้โดเรม่อนมาหน้าร้านนะคะ
มายังไม่มีเพื่อนมา
ที่แล้วอยู่ก่อนเพื่อน
ครับมาเร็ว ครับ ดีไอ้อันนี้ล่ะยังเจ็บตุ้มนะ
โดเรม่อนโดเรม่อนสวัสดีค่ะวันนี้โดเรม่อนมาเชือกแรกเลยโอ้โหวันแรกนะคะนี่ที่โดเรม่อนมายืนฝั่งนี้นะคะสวัสดีครับผมฝากเอ็นดูผมได้ครับผมชื่อโดเรม่อนครับผม
สวัสดีครับมาเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เอ้ยคือคือคือเรา
วันนี้นะคะมายืนหน้าร้านเชือกแรกเลยนะคะฝากเอ็นดูเมตตาน้องโดเรม่อนของเราได้นะคะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
อันกินกล้วย
ไอ้ก้อย
ครับได้มาข้างหน้า ไอ้ข้างหน้าจะพักเสร็จแล้วที่ก่อนเลย
เออน้องคือคือคือ
ข้างหน้ารับกล้วย นายยายไม่ได้มาเลย
ได้ไม่สบายไม่ได้มา
โอ้ยายไม่สบาย ยายไม่สบาย โดเรม่อนมาแล้วตัดมา วันนี้โดเรม่อนมานะคะเชือกแรกเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวก็ไปก่อนเจอ
สวัสดีนะคะ
มาก่อนกลับ ไม่อ้วนนะ คนนี้ว่า
มันมันดีละมั้งมันอ้วน
โอ้ทันใจก็มาเร็วนะวันนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณแม่
ใจถือถ้วยกาแฟมาด้วย
ทันใจจะด้วยกาแฟ
โรคราโรค
กลัวพลาดนะไม่มี
อ่า
ว่าพลาดว่าพลาด
ก็คนเคยโดนเนาะ
อืม
สวัสดีครับมาเร็ว
สวัสดีครับผมเอ็นดูโดเรม่อนได้นะคะวันนี้น้องโดเรม่อนมานะคะวันนี้
ดีดีดีมอนดีดีแก เย้
มายืนหน้าร้านนะคะวันนี้
ครับ
สวัสดีนะคะ
หมูป่าครับ
หมูจ่าสตอไปละ
ต่อสนใจตรงนี้
สตอ
กินน้ำพริกปลาทูเซเว่นมาด้วยนะ
น่ะ
กระปุกหนึ่ง
จัดได้
ไม่ไม่สมบูรณ์หรอก
มาเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้โดเรม่อนนะคะมา
ลำไส้มันดึงช่วง
หน้าร้านนะคะ
ช่วงใหญ่เห็นไหมมันจะมีท้องป่องๆตรงนี้มันจะเป็นๆเนี่ยจาก ที่ต้องดูหน้ากลมๆอ่ะ ดูดูตรงถังเขียวนั้นเออสังเกตดูมันเป็นยังไงเนี่ยท้องมันยังไง มันไม่เหมือนคนทั่วไปเนี่ยชามันจะเนี่ย มันไม่ค่อยเข้าที่นะอ่าดูกลมๆที่ท้องมันออกอ่านี่เห็นไหม เหมือนกับยังไม่สมบูรณ์ นี่ยังไม่สมบูรณ์นะ
ไอ้พวกนี้มัน
อืม
อ้าว
นี่ยังไม่แน่ดูกลมๆอย่างนี้อ่าขานี่มันจะ
กินอะไรมันก็กินเป็น
ชี้อย่างนี้ใช่ไหม
คุณแม่หลงความหล่ออีกแล้วใช่ไหมใช่ไหม
สบาย สบายการร้อน
ใครอะหล่อจัง <laughs> กล้วยสองถุงจ้าคุณตา กล้วยสองถุงนะคะขอบพระคุณคุณแม่พนมพรนะคะครับผมครับผ
ครับเร็ว ขนาดขนาดอย่างนี้ครับเราอยู่ติดถนนนี่มันจะจะดูรถก่อนครับ
ม <laughs>
มันจะดูรถมาก่อนครับ
ขอบคุณครับ
เอาเลย เออแต่ผมดูของจ้านอนจ้าเฮ้ย
ได้กินลูกเอ๋ยไม่ต้องไม่ต้องรีบนะคะกินเรื่อยๆครับผม
เออดู
แล้วก็คุณแม่พนมพร กราบขอบพระคุณจ้าแม่
เออ
เอ็นดูเพิ่มเติมหนุ่มโดเรม่อนได้นะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวันนี้คุณตามาเทเองเลยนะคะ
เอ๊ะ
คุณแม่คอฟฟี่นะคะน้องโดเรม่อนจ้านะวันนี้นะคะวันนี้โดเรม่อนมานะคะคุณแม่
เนาะ ว่ามันโกยมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะคะคุณโดเรม่อนมากับคุณตานะคะแม่
นี่กูจะเอาอยู่นี่
วันนี้หนุ่มโดเรม่อนมา
ลายมูจ้ามาจ้า ครับ
มาก่อนใครเลยนะคะวันนี้ครับผมครับ
ครับครับ ลาลามันจะอันนี้จ้านะ
สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะแวะมาพูดคุยแวะมาทักทายกันได้นะคะ
โอ้ครับเร็ว เออ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะหนึ่งก็ได้ว่าพูดเฉย
ครับ ครับเอ็ดีมอน นี่เยอะเยอะนะ
ๆให้ทั้งสองเลยใช่ไหมแม่
ต้องนี้
อ่ะคุณตามอบคะแนนอ่ะคุณแม่เชอดาวอ่ะคนละร้อยโอเคค่ะ นับไม่ร้อยอ่ะถ่ายคลิป เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้คุณแม่นะคะอันก็อันอันโอ้โทษโทษ
ขอบคุณครับ
อันหนึ่งอาเจียงหนึ่ง เดี๋ยวหนูไปถ่ายคลิปให้โอเคค่ะ
เออนอนนี่ โอ้ย
อ่าน้องโดเรม่อนรับทิปแล้วลูกแล้วนะคะโดเรม่อนนะคะได้ทิปขอบพระคุณคุณแม่เชอดาวนะคะเมตตามอบคะแนนให้ควานทั้งสองนะคะ
ครับเร็ว เร็ว
ขอบคุณครับผมขอบคุณคุณแม่เชอดาวครับเมตตาป้อนอาหารด้วย
ครับ ครับ ดีดีด้วยครับ
เมตตาควานด้วยนะคะแล้วก็จะมีนะคะคุณแม่กิ๊กซ่าคุณแม่พนมพรคุณแม่น้องคุณแม่อรพินคุณแม่ต่ายคุณแม่เชอดาวนะคะป้อนน้องโดเรม่อนหน้าร้านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
กินก่อน
อ่ากันเกลานี่หยิบกินเองเลยนะอยากกินอะไรกันเกลานี่หยิบเองเลยนะคะ
โอ้ย เออให้ให้ที่
หนุ่มโดเรมอนจะกล้าหยิบหรือเปล่าผมไม่กล้าหยิบครับโดเรมอนบอกอ่าอ่าไหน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 
เยอะ เยอะ
ผมไม่กล้าหยิบครับโดเรม่อนบอก อ่าพ่อพลายเลือกเลยหนึ่งร้อยอยากจะกินอะไรพ่อพลาย อาจจะคุณแม่อังคณา
กินข้าวโพด
อยากกินข้าวโพดอ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจะได้เป็นแคนตาลูปไหมเอาแคนตาลูปข้าวโพดมาร้อยห้าสิบเอาแคนตาลูปนะคะคุณแม่อังคอังคณาโอเค
ไอ้จ้า ครับเด้อ ครับ
กันเก็บ
เอาแคนตาลูป ขอบพระคุณนะคะคุณแม่คุณแม่นางให้โดเรม่อนหนึ่งร้อยขอบพระคุณค่ะ อ่ะอีกหนึ่งถุงตาเอาอะไรจะเอาเป็นกล้วยหรือจะเอาเป็นอะไรก็เอา
คือตัดดอกเยอะ
หนึ่งร้อย
แอน
ขอบพระคุณคุณแม่นางด้วยนะคะ อ่าทนมือถุงตาเอา
ไอ้มันมาเรียกเหรอ
ฮะ
เอากล้วยก็ได้ถุงหนึ่ง
ด้วยเลยเออ
คุณแม่นางกับคุณแม่ตา
ว่าไอ้เรื่อง ครับเด้อ
ขอบพระคุณนะคะเอาข้าวโพดก็ได้แล้วแต่ไอ้ข้าวโพดบอ
ด้วย
เอากล้วยค่ะคุณแม่เอากล้วย ขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋า
ไอ้อาจารย์พูดได้มันน่าเรื่อง เวลาอาจารย์พูดได้
ขอบคุณครับ
ทำมาเด้อ
ขอบพระคุณคุณแม่นางด้วยนะคะคุณแม่อังคณาด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ เออเออเริ่มแล้วเลือกแล้ว
อันไหนจะเอ็นดูควานของเราก็ได้นะคะฝากยาฝากผลไม้ไว้ให้น้องได้นะคะ
เอ๊ะ
ทางมืดเลยเนาะ
เอาหนึ่งไปบอกเอาหนึ่งไปบอกเจ้าของหมาน่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ไปช่วยหมาเขาเพราะว่า
มาจรจัดอะ
หน้าโรงเรียนเนี่ยไปหน้าโรงเรียนบ้าน
ค่ะโมโม่ขอบคุณค่ะ
มาจรจัดอะ
มาจรจัดให้มาจรจัดให้เลี้ยงทำไม
แกปล้องมองมากระโตะตึนมวยแอโตปีตะโกน
ไม่ได้ครับมาบ้านได้ขี่รถก็นัดขี่รถยกยกขาขึ้นแล้วยังมา
ฮะ
นี่แอโตตะโก
ตามอีก สุดยอดเลยมาเนี่ย สุดยอดเลย มาก็ข้างนอกเนาะเพราะว่าไม่ได้เขาไปบ้านเขาย่านหมาไปบอกชาวบ้านเขาว่า หมาก็ให้ไปมีเแบบนี้เลยเอาแล้วคุณเลี้ยงทำไมเห็น กระมังวางอยู่หน้าโรงเรียน
เชือกนี้ชื่ออะไรชื่อโดเรม่อนจ้ะคุณแม่
ครับเลยสวัสดีครับ
โอ้สวย
ครับ
สองตัวแล้วกัดปล่อยสองตัวแล้ว
อ่า ชื่อโดเรม่อนนะคะคุณแม่หนูนาจ๋า
นั่นไม่ไม่เข้าไป
ชื่อโดเรม่อนค่ะคุณแม่
ข้าวนะ เต็มเลย
นะไปจัดผลไม้เพราะวันเกิดทุก
ไม่ปลาเนี่ยสุดยอด
มันตัว
ตอง
มันเกิดแม่เขาเอาช้างเก้าเชือกกินผลไม้
มันตัว
พระนา
ตามตามอยู่ตรงตรงตรง
วันนี้แหละ
อ๋อ
ตรงตรงตรง
คุณตาในเตี้ย
ทำน้ำยาไก่นะคะ
ความเป็นนะ
อืม
กิน
แต่มากความเป็นนะ
อืม
เออไม่เป็นไร
เห็นโดนครับ
เยอะกล้วยละว่าเยอะ
เอกาลมังทีกาลมังที
คนไม่กินน้ำยาไก่ก็กิน
เอ๊ะครับตบเลย
กินขนมจีน
น้ำยา
น้ำยา
กับ
ปลา
แต่แต่แต่
น้ำปลา
เออกินน้ำจีนกับน้ำปลา
แต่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 พูดถึงน้ำยา
เออ
กินน้ำจีนกับ
ปลาทูอร่อยนะ
เลย
กับอันนั้นมาเนาะ
ใส่ ใส่ขมิ้นเยอะๆ
ส้มตำมาเนาะ โอ
แต่
อะไรกินกับน้ำปลา
้
บอกทั้งฟัง
โลดเจ้า <laughs> กินไก่ไม่ได้
เออน้ำปลาพริกผงก็อร่อยนะ
เออนะ
เย้ค่อยใส่อันนั้นน่ะ
จำครับ
น้ำปลาใส่พริกผงอร่อย
อืม
อ่ะปอกแตงโมไว้ให้หน่อยลูกสาวจะมา
เอ๊ะ
ลูกพี่ก็สั่ง
เราเรียนได้
ลูกสาวไหน
อับตองที่
ลูกสาวปองแปง
ตัวนี้ในเรียน
ตีเขาแต่ว่าว่าปอกแตงโมไว้ให้เขาหน่อย
บอก
จี
อา
ไอ้
จีจีจี
บ้าทุง
แต่บัวลอยละม่อน
จันมันเป็นตัวดาไป
เออไอ้บ้าเหรอ ฮะ
แม่จ๋าเมตตา
กินซัมวายุเลย
เร็ว
ย่าด้วยเด้อคุณแม่
ตรงอายุ
ยา
จ๋าไม่มีย่าเลย
ตรงอายุก็ก็ก็
ครับ
ถึงช้างไม่มาแต่คนมานะคะ
กินเหมือนวายุเลยก็ปอกเปลือกถ้าไม่ปอกเปลือกไม่ได้
น้ำเป็ดเอ็มเป็ดจู้ น้ำเป็ดยายนง
เอากี่ตัวแล้วช้างวันเกิด
ฮะ ไหนไอ้ยัดกูนาน
เอานับก่อน
ก็มีแค่เราแหละ
มีแค่พวกเรานะ
เก้าเชือกใครจะมา
สามสี่โมง
นิโมงเอามอสะดวกให้
เอาสามโมงพอ
เราจะสะดวกกี่โมงว่าเราเราต้องส่ง
สามโมงอะไร
สามโมง
ของ
สามโมงเช้าหรือสามโมงเย็น
สามโมงเย็น
โอ้
จะบื้อ
สามโมงเย็นก็
เอามานี่ จะปา
จัด
แตงโมใส่กะละมังเอากะละมังมา
เอ็มโบแล้ว
สามโมง ไปปองแปง ปองแปง ใครจะมากินไข่ปอกเปลือกให้เขา
ที่ก็ไปโอ้
ติดตามไอ้โก้ดุ้งเลย
เอาไข่ตรงนั้น
อาจารย์ไทยมาอีกแล้วอ่าปู่มาแล้วนะคะปู่นะคะประชันกับ
เอา ไอ้ตัวของกินเลยเด้อ
<laughs> ประชันกับโดเรมอนนะคะปู่ประชันกับโด
ต้อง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 
ลบลบลบมันที่กับ
เรมอนดูสิ
ต้องต้องต้อง
ผมที่
อ่ะปู่ไม่กล้าออกมาเลยปู่เจอโดเรมอนนะปู่เจอโดเรมอนนะคะ
ปูนมวยบน ต้องปูนมวยบน นะนะจะปูนตู้ย่อน้องมุกนี่
ปู่ไม่กล้าออกมาเลยขอบพระคุณคุณแม่หนูนานะคะ
ไม่จำจีตู้
ที่ป้อนเพิ่มเติมนะคะขอบพระคุณค่ะ
อาจจะนุ่มเลย เออคือไม่จีไม่ย่อไปน้องมุกนี่
อ่ะปามามาปู่มามาอ่ะโดเร
เออไว้
ช้างมาเร็ว
มอนหลบใช่ไหมอ่ะโดเรมอนหลบเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออหน้าเยอะ
ไปลบลบลบให้เจ้าที่ก่อน
ปู่มาแล้วนะคะเจ้าที่มาแล้วเจ้าที่นู่น
เจ้าที่เจ้าภูมิมาแล้ว
เจ้าที่มาแล้วเจ้าที่มาแล้ว
แรง
เจ้าที่แรงเจ้าที่แรงแม่น
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงเจ้าที่แรงนะคะโดเรมอนหลบเลยโดเรมอน
เร็วเร็ว
<laughs> โดเรมอนหลบเลยนะคะเจ้าที่
เดี๋ยวลงให้เจ้าที่แป๊บนึง
มันเที่ยวคุยกันนะเส้นเส้นยิงเลยเลยจ้ะ
แรง มาแล้วมาแล้วปู่ของเรานะคะ ให้โดเรมอนหลบโดเรมอนหลบเลยนะคะเจ้าที่มาแล้ว
คุยนะเว้ยเว้ยเว้ย
เอาปู่ของเรามาแล้ว หลบเลยหลานหลานหลบเลยนะ
ดู ใส่เสื้อลายสงกรานต์มาเลย
เออลายสงกรานต์นะคะตาใหญ่นะคะตาใหญ่มา
นี่จะต้องจะทำเสื้อ
ตาใหญ่
แล้ว
สงกรานต์มาอยู่น้อง
แม่แม่ทำไหนจะจะเปเสื้อ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
สงกรานต์
ปู่มาแล้วนะคะ
ลายลวง
ลายหลอกลวงมา
ลายหลอกลวงหรือเปล่านี่ตาใหญ่ปู่หวัดดีครับปู่นะคะหวัดดีครับปู่มาแล้วนะคะ
สงกรานต์เขาจะทำเป็นเสื้อทีม
อ่ะเดี๋ยวลอดท้องปู่หน่อย ลอดท้องปู่หน่อยให้คุณแม่สุนีนะว่าคุณแม่จะไปหาหมอวันนี้นะคะ ขอให้นะคะ ทุกอย่างราบรื่นผ่านพ้นไปเดียวด้วยดีนะคะ คุณแม่ แค่กระเด็นลอดท้องปู่
อย่าว่าฉันเลย
ตัวอันตาคือนักกว่าร้อน
ตาตาชัยมาแล้วดิ
หาเมตตา ไหนตาตาใช่นะต้วงน้องน้องไทยแบบอันแบบโอเค
เขากลัว
ต้องมีคนยืนดู
หาดอกไม้ธูปเทียน
เอาไม้จะรอดให้
เออป้าดอกไม้ป้าป้าไปเก็บดอกไม้มา
เออ